สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนมกราคม 2567 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมษก่อนอื่นเลยนะคะก็ขอสวัสดีปีใหม่ของชาวราศีเมษทุกๆท่านนะคะก็ขอให้ชาวราศีเมษมีความสุขมีความสมหวังมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและก็ทุกๆด้านอีกทั้งสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคนลัคนาราศีเมษจะเป็นอย่างไรคนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะตัวตนของเขาเนี่ยนะคะก็คือดาวอังคารนะคะ ในเดือนนี้เดือนมกราคมเนี่ยนะคะดาวอังคารก็ยังอยู่ที่ราศีธนูอยู่เพราะว่าดาวอังคารนี้เขาย้ายปลายเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะวันที่ 27 ธันวาคมนะคะแล้วก็โคจรเข้าสู่ราศีธนูเวลาตี 4:09 นาทีนะคะเพราะฉะนั้นดาวอังคารอยู่ในราศีธนูก็เป็นจุดที่ดีแล้วนะคะตัวท่านเองเนี่ยนะคะก็จะมีพละกำลังมีความเข้มแข็งมีความกระตือรือร้นมีไฟในการทำอะไรต่างๆได้สะดวกมากขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ ดาวอังคารเนี่ยนะคะเขาก็จะเจอดาวพุธที่ย้ายเข้ามาสมทบในวันที่ 9 มกราคมเวลา 22:41 น.ช่วงนั้นก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคมีความติดขัดบ้างนะคะทั้งนี้เพราะว่าดาวพุธเนี่ยนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนอริและดาวเจ้าเรือนสหัชชะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะจะต้องระวังนะคะการเดินทางการมีอุปสรรคมีปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางหรือการมีอุปสรรคปัญหาติดขัดเกี่ยวกับการเจรจาสื่อสารนะคะต้องระวังนะคะการใช้คำพูด การทำอะไรต่างๆเนี่ยต้องให้มีความรอบคอบนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ เขาจะย้ายเข้ามา เข้าสู่ในราศีมังกรในวันที่ 15 มกรา แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยนะคะเขาจะย้ายเข้ามาสมทบกับดาวพุธดาวอังคารที่ราศีธนูในวันที่ 20 มกรา ช่วงที่ดาวศุกร์โคจรเข้ามาสมทบคือวันที่ 20 มกราเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ดวงชะตาของท่านก็อาจจะดีขึ้นนะคะดีขึ้นในแง่มีผู้ช่วยเหลือมีมิตรเกื้อหนุนนั่นเองนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็เป็นดาวคู่มิตรกับดาวอังคารแล้วเขาก็ยังเป็นดาวคู่ธาตุกับดาวพุธด้วยเพราะฉะนั้นก็ให้คุณนะคะและอีกทั้งอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำอะไรได้สำเร็จได้ราบรื่นในช่วงนี้จะมีสูงมากกว่าช่วงแรกๆนะคะเพราะฉะนั้นหลังวันที่ 20 มกราไปเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ คนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะ การเงินการทองก็เช่นกันเพราะว่าดาวการเงินการทองของท่านก็คือดาวศุกร์ค่ะดาวศุกร์ โคจรอยู่ในเรือนราศีพฤศจิกเรือนมรณะเนี่ยนะคะก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อเจ้าชะตาเท่าไหร่การเงินการทองก็อาจจะไม่ได้สะดวกไม่ได้ราบรื่นแต่เมื่อดาวศุกร์เนี่ยนะคะย้ายวันที่20อยู่ในราศีธนูช่วงนั้นจะดีแล้วนะคะจะดีแล้วเพราะว่าศุกร์อยู่ในราศีธนูก็อยู่ในเรือนศุภะแต่ศุกร์อยู่ในราศีพิจิกเป็นเรือนมรณะอีกทั้งได้มาตรฐานเป็นประด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะเหนื่อยในเรื่องการเงินการทองเรื่องรายได้นะคะค่าใช้จ่ายก็อาจจะมีสูงจ่ายเงินเยอะนะคะจ่ายเงินเพื่อคนอื่นเยอะด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็ทำให้เราเหนื่อยใจเหนื่อยกายนะคะแต่เมื่อหลังวันที่20ไปก็เหมือนจะดีขึ้นนั่นเองนะคะเกี่ยวกับการเงินการทองส่วนเรื่องการงานนี้มีโอกาสที่ก้าวหน้าพัฒนาสูง นะคะแล้วก็มีโอกาสที่ เหมือนกับมีอะไรใหม่ๆมีอะไรที่ ทำให้เราจุดประกายคิดออกว่าเราจะ สร้างรายได้แบบไหน ที่ดีที่เหมาะกับตัวเราที่จะทำให้เกิดรายได้ รับผลที่ดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่คุณ ไฟท์นะคะเป็นช่วงที่คุณเหมือนกับ มีความมุ่งมั่นมีความ ตั้งใจกระตือรือร้นนะคะในเรื่องการงานด้วยนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ โคจรเข้าสู่ราศีมังกรก็เป็นเรือนการงานโดยตรงนะคะแล้วอาทิตย์เนี่ยนะคะอยู่ในเรือนที่10เนี่ยนะคะ ก็ได้อุดมเกณฑ์ด้วยเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษเนี่ยช่วงเนี้ยนะคะจังหวะนี้หลังวันที่15มกราไปเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะ ทำอะไรเกิดผลสำเร็จ ทำอะไรแล้วก่อให้เกิดลาภผลรายได้ได้ดี ราบรื่นนะคะและยิ่งถ้าดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูวันที่20มกราไปด้วยเนี่ยนะคะความราบรื่นมีสูงเลยนะคะอันนี้ก็จะบอกไว้นะคะว่ามีโอกาสมีความก้าวหน้ามีโอกาสที่มีความสำเร็จได้ดี เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษถ้ารอโอกาสเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะเดือนมกราคมก็เป็นจังหวะ ของคนลัคนาราศีเมษได้เลยนะคะ ทีนี้เราไปดูเรื่องความรักความสัมพันธ์กัน ดาวความรักความสัมพันธ์ก็คือดาวศุกร์ค่ะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินั่นเอง ดาวศุกร์เนี่ยนะคะอยู่ในเรือนมรณะ ตั้งแต่ต้นเดือนไปเลยนะคะเพราะว่าดาวศุกร์ย้ายเนี่ยนะคะ เข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่26 ธันวาคม นะคะที่ผ่านมาแล้วก็อยู่ ในเดือนมกราคมจนถึงวันที่ 20 มกราถึงจะย้ายเข้าสู่ราศีธนู เพราะฉะนั้น ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 20 ในเดือนมกราคมก็ไม่ได้เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ ความรักของคุณก็อาจจะจืดๆชืดๆหรือว่าเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ แต่ละคนก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยแล้วก็โฟกัสเรื่องอื่นนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ก็แบบนิ่งๆนะคะแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนะคะถ้าคุณ เป็นคนที่มีความรักกันมานานเข้าอกเข้าใจกันมากเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีความจุกจิกความ คิดมากหรือทำอะไรให้บั่นทอนความรักมากเท่าไหร่เพียงแค่ว่าเราอาจจะห่างๆกันนะคะแล้วก็ไม่ค่อยแบบ มีอะไรที่จะต้องตื่นเต้นมากมายนะคะแต่คนที่ มองหาแฟนหรือว่ายังไม่ได้ลงเอยกันเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่ ความรักก็ยังไม่ได้ เด่นชัดนะคะยังไม่ได้เด่นชัดยังเป็นจังหวะความรักที่ยังไม่ได้ราบรื่นนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสมาบ้างแต่ว่าก็ดูโดยรวมแล้วก็ยังไม่ชัดเจนนะคะแต่หลังวันที่ 20 ไปเนี่ยความรักจะดีนะคะความรักจะดีก็มีโอกาสนะคะที่จะพบรักที่ดี มีโอกาสจะพบรักในลักษณะที่ มีหลายคนด้วยเข้ามาเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นมิตรที่เกื้อกูลกันด้วยนะคะก็มีโอกาสสูงในลักษณะแบบนั้นก็ค่อยๆดูค่ะหลังวันที่ 20 มกราไปค่อยดูดีกว่านะคะก็จะเป็นอะไรที่ โอกาสที่จะเหมาะสมมากกว่านะคะถ้าช่วงต้นเดือนยังไม่ค่อยเหมาะนะคะอันนี้ก็เป็นดวงชะตาของคนลัคนาราศีเมษนะคะ ยังมีอีกนิดนึงนะคะคนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะ คุณก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าตัวคุณเองมีดาวพฤหัสกับดาวเกตเนี่ยนะคะกลุ่มลักอยู่ด้วย การที่มีดาวพฤหัสกับดาวเกตกลุ่มลัคนาเนี่ยนะคะก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะทำอะไรถ้าติดขัดอะไรก็ร้องขอคนช่วยเหลือก็จะมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือได้ง่ายนะคะอีกทั้งเป็นช่วงโอกาสที่ท่าน จะปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะหรือไปทำบุญก็จะดีขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะดีด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษแล้วก็มีซิกเซนส์ที่ดีด้วยอันนี้ก็เป็นจุดที่ดีของคนลัคนาราศีเมษในช่วงนี้นะคะก็ฝากไว้เป็นไกด์ไลน์ฝากไว้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตในเดือนมกราคม 2567 กันนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ